คาเมื่อวันที่ แปด เมษายนที่ผ่านมานะคะ เมื่อไม่กี่วันมานี้นะคะ ก็พลังงานศักดิ์สิทธิ์นะคะ ก็ยังยังคงลงมาต่อเนื่องนะคะ ทางสายพลังงานเราก็จะเรียกว่า New Earth นะคะ เป็นการรีเซ็ตใหม่ ของพระแม่ไก่อานั่นเองนะคะ ดังนั้นในในช่วงเวลานี้เนี่ยมันก็ถือยังว่าเป็นช่วงนาทีทองเลยแหละ ที่ใครอยากจะยกระดับจิตวิญญาณปรับญาณทัศนะหรือว่าเพิ่มพลัง ให้จิตใจร่างกายรวมถึงการที่เราจะ manifest อะไรต่างๆเนี่ยค่ะมันเขาว่าเป็นช่วงโอกาสดีนะคะมันมันยังมีเวลาอยู่ในช่วงนี้ มันยังต่อเนื่องต่อไป เพราะว่าเป็นการรีเซ็ตของของพระแม่ไก่อานะคะ แล้วก็พลังลงมาได้ได้ดีมากเลย แต่ก่อนที่จะพานั่งสมาธินะคะ ก็จะขออนุญาตพูดถึงรายละเอียดปลีกย่อยเกี่ยวกับการนั่งสมาธิก่อนนะคะ หลายๆคนในห้องนี้ก็ระดับ เอ่อ เรียกว่า อาจจะไม่ต้องมานั่งนั่งนั่งรู้ตรงนี้ก็ได้ แต่ว่าก็อยากจะเผื่อมันจะเป็นรายละเอียดปลีกย่อยที่ที่เราอาจจะมองข้ามเนาะหลายท่านปฏิบัติถือศีลภาวนามาก็คงจะพอทราบกันแล้ว แต่ถ้า อยากจะบอกถึงว่าถ้าบางท่านอาจจะปฏิบัติจนเคยชินแล้วอาจจะมองข้าม เรื่องเล็กๆน้อยๆนี้ไปก็ก็อยากจะเอามาพูดถึงอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่า จุดเล็กๆเหล่านี้แหละค่ะจะช่วยให้การนั่งสมาธิในแต่ละครั้งแต่แต่ละรูปแบบของเราเนี่ย จะมีประสิทธิภาพและว่ามีพลังมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ในการนั่งสมาธิแต่ละครั้งนะคะ เราเราจะต้องมีการทำ grounding ก่อนก่อนและหลังนะคะ เพราะว่าการเคลื่อนไหวขยับเคลื่อนร่างกายนะคะ ด้วยการยืดเส้นยืดสายให้ผ่อนคลาย หรือว่าเราจะออกกำลังกายเบาๆให้ทุกส่วนในร่างกายของเราเนี่ยผ่อนคลาย การทำเช่นนี้นะคะ ควรจะทำทั้งก่อนและหลังนั่งสมาธินะคะ เพราะว่าการ grounding เนี่ย หรือการยืดเส้นยืดสายก่อนนั่งสมาธิมันจะช่วยให้ท่อพลังงานหรือว่าระบบจักระทุกจักระของเราเนี่ย ไหลโฟลว์นะคะ เปิดรับพลังงานศักดิ์สิทธิ์จากเบื้องบนหรือที่เรียกว่า Divine Energy นี่เองนะคะ ได้ดียิ่งขึ้นง่ายขึ้นนะคะ ส่วนหลังหลังทำสมาธิทำไมต้องยืดเส้นยืดสายหรือทำ grounding อีกครั้งนะคะ ก็เพื่อเป็นการถ่ายเทพลังงานที่ที่ล้นเกินนะ บางท่านนะอาจจะมีอาการปวดศีรษะอึดอัดหรือว่าใจสั่นนะปวดเมื่อยตามเนื้อตัวหลังจากที่นั่งสมาธินั้นนะคะ มันอันนี้มันเป็นอาการสะท้อนอย่างหนึ่งที่ว่ามันเราได้รับพลัง Divine Energy มากล้นเกินนะในในกายมิติสามเนี่ยมันมันเกินที่จะรับไหวมันก็เลยมีปฏิกิริยา แบบนี้ขึ้นนะคะ บางคนก็จะมีไฟฟ้าสถิตมาก บางคนพลังจิตมากก็จะ ทำให้โทรศัพท์มือถือรวนไปเลยหรือว่าไปจับเข้าของก็มีมีเอฟเฟกต์มีปฏิกิริยา เขาเรียก spark อะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็คือการที่เรารับพลังงานมาล้นเกินเพราะฉะนั้น ตัวเรามันก็เหมือนเป็นตัวผ่านผ่านรับส่งคลื่นพลังงานตรงนี้ดังนั้นเราก่อนที่เออะทำสมาธิเออะทำสมาธินะเราก็ควร clean เคลียร์พลังงานก่อนก่อนและหลังทุกครั้งนะคะอันนี้เป็นเรื่องที่อาจจะแบบ เล็กๆน้อยๆที่ที่บางท่านอาจจะ มองข้ามไปนะก็ก็เอามามาพูดถึงเป็นให้ให้ได้รับรู้กันนะคะทีนี้หลังจากที่เราคลีนเคลียร์พลังงานก่อนแล้วนะคะก่อนนั่งสมาธินะคะ ที่สำคัญเลยในเรื่องของท่านั่งนะคะท่านั่งท่านั่งสมาธิเนี่ยมันมันมีส่วนช่วยนะคะในเรื่องของการเปิดท่อพลังงานหรือว่าเดินจักระได้ดีขึ้นเนี่ยเราเราควรจะอยู่ในท่าที่สบายนะคะไม่เกร็งนะแล้วถ้าอยากจะ สัมผัสพลังงานมากขึ้นนะคะก็ควรจะนั่งหลังตรงนะทำไมเขาถึงบอกว่าควรนั่งหลังตรง คือเพื่อที่จะให้ท่อพลังงานเนี่ยไหลลื่นดีนะท่านใดที่หลังงอหรือว่าปวดหลังเวลาเราเรานั่งสมาธิเนี่ยเคล็ดลับก็อยากจะบอกนะให้ให้หาอะไรมาหนุนเสริมเอาเอาเบาะมาหนุนก้นให้สูงขึ้นมันจะทำให้อ่าเครียดด้านหลังของเราเนี่ยมีความ balance ขึ้นแล้วก็ไม่ไม่ไม่ปวดหลังแล้วก็มัน มันไม่งอค่ะมันจะช่วยให้เรามีความสบายตัวในการนั่งสมาธินะคะ แล้วอีกต่อมานะคะในเกร็ดเล็กๆน้อยๆในเรื่องการ นั่งสมาธิตรงนี้ก็เรื่องของการหงายฝ่ามือนะ ทำไมเขาถึงบอกว่าวางให้วางไว้บนหัวเข่าหรือวางไว้บนหน้าตักนะก็เพื่อรับและก็ระบายพลังงานล้นออกไปจากร่างกายเรานี่เองนะคะ ฝ่ามือเนี่ย เราเราทราบไหมคะว่าเขามีจักระด้วยนะคะ ซึ่งอย่างถ้าทุกท่านที่เรียนกับท่านอาจารย์นาแก้วเรื่อง เพนดูลัมหรืออะไรตรงนี้อาจารย์นะแก้วจะได้สอนเรื่องได้สอนเรื่องจักระที่ฝ่ามือด้วยใช่ไหมคะตรงนี้จักระที่ฝ่ามือเนี่ยเขามีความสำคัญนะ เขาจะมีจักระย่อยยิบย่อยที่ที่ฝ่ามือเราเนี่ย แล้วก็ ส่งต่อไปยังจักระเจ็ดจักระในลำตัวเราด้วยนะซึ่งจักระที่ฝ่ามือนี่แหละมีส่วนช่วยรับพลังงานจากเบื้องบนนะลงมาที่ฝ่ามือแล้วก็ส่งไปที่ลำตัวนะนี่ค่ะทำไม เหตุผลถึงว่าทำไมระหว่างนั่งสมาธิจึงต้องมีท่าให้ให้วางหงายที่หน้าตักนะคะหรือว่าประสานประสานมือหงายด้านหน้าเหมือนท่าของท่านท่านอาจารย์ใหญ่นะคะ วางไว้บนหน้าตักใช่ไหมประสานกันหงายขึ้นแล้วก็ให้นิ้วโป้ง ชนกันเป็นรูปวงรีอันนี้ก็คือเหมือนการเปลี่ยนถ่ายระบาย หยินหยางในตัวตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะคะเปิดรับพลังงาน Divine Energy ให้เข้ามาได้ง่ายขึ้น ด้วยนะคะ ทีนี้ก็จะมาพูดถึงการทำสมาธิด้วยการเปล่งเสียง ในทางตะวันตกนะคะเขาจะจะใช้การเปล่งเสียงด้วยคำว่า heal อย่างนี้นะคะมาจากคำว่า human นั่นเองนะคะแต่ทางทางพุทธเราหรือว่าทางเอเชียเนี่ย เราจะคุ้นเคยกับคำว่า โอม ซึ่ง หลายคนนะคะอาจจะเข้าใจว่าคำว่าโอมเนี่ยเป็นภาษาฮินดูหรือว่าทางแขกเขาใช้กันนะแต่แต่แท้ที่จริงแล้วคำว่าโอมเนี่ยเป็นเสียงต้นกำเนิดของพลังงานจักรวาลนะคะที่มีมาตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์มาแล้วตั้งแต่มีการสัมผัสพลังงานนะคะที่เชื่อมโยงมาจากมิติมิติบนนะคะเขาจะมีคำว่า โอมซึ่งเป็นต้นเสียงต้นกำเนิดของพลังงานจักรวาลเป็นคลื่นพลังงานที่ใช้ในการชำระล้างพลังงานลบต่างๆที่อยู่ในสนามออร่าของเรานะคะ หรือในแต่ละจักระของเรานั่นเองซึ่งถ้าเราใช้โอมในการภาวนาหรือว่าทำสมาธินะคะและเปล่งเสียงออกไปเนี่ยมันจะเป็นการเชื่อมโยงกับจักรวาลเป็นเป็นการชำระล้างพลังงานลบต่างๆหรือว่าคลื่นความถี่ต่างๆตาม สนามพลังออร่าหรือจักระต่างๆของเรานะคะเป็นเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะคะบางครั้ง ที่จิตใจเรา ไม่สงบ ฟุ้งซ่านเราก็จะสามารถใช้คำว่าโอม ควบคู่ไปกับการทำสมาธิหรือว่า หายใจช่วยได้ด้วยนะคะเวลาที่หายใจเข้าแล้วก็ออกก็โอมนี่ก็คล้ายๆกับการใช้ ว่าพุทโธ หรือว่า ยุบหนอพองหนอตรงนี้มันก็คล้ายๆกันนะคะ ทีนี้คำว่าคำว่าโอมเนี่ย เขาเป็นคลื่นเสียงคลื่นเสียงของจักรวาลนะคะไม่ได้ถูกถูกกำหนดมาจากศาสนาหรือลัทธิใดๆเลยแล้วแท้จริงมันก็คือเป็นของคู่โลกคู่จักรวาลมา มายาวนานแล้วนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะคำว่าคำว่าโอมเนี่ยเวลาที่เราเปล่งเปล่งออกมาเนี่ย มันอาจจะไม่ได้เห็นผลทุกคนนะคะมันก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนไป สะสมความเครียดพลังพลังงานลบมามากน้อยต่างกันแค่ไหนนะคะการใช้โอมเนี่ยมันจะได้ผลต่อจิตใจทำให้สงบ มากหรือน้อยอาจจะต้องใช้องค์ประกอบอย่างอื่นควบคู่ด้วยอย่างเช่น ในณเวลานั้นเนี่ยสภาสภาวะจิตเรามีความนิ่งสงบเบิกบานพอหรือเปล่าด้วยนะคะ ค่ะทีนี้นะคะ ก็เรามาเริ่ม เรามาเริ่มกันเลยนะคะนั่ง ให้ทุกท่านนะคะนั่งในท่าสบายนะคะ ตามสะดวกนะคะจะประสานไว้หน้าตักบน หน้าตักหรือว่าจงตรงหน้าท้องก็ได้นะคะ ให้ทุกท่านเอา ให้ให้ตัวเองแบบมีความผ่อนคลายที่สุดนะคะ แล้วก็ ให้ทุกท่านนะคะ หายใจเข้าลึกยาวช้านะคะ ทำสักสามรอบนะคะ สามรอบลงหายลมหายใจนะคะ หลังจากนั้นนะคะให้ทุกท่าน หายใจเข้าลึกๆแล้วกลั้นไว้ สองถึงสาม วินะคะ ช่วงที่เรากลั้นหายใจเนี่ยสำคัญมากๆนะคะให้ให้ทำความรู้สึกว่างโล่งนะคะ และตอนหายใจออกนะคะ ให้เราดันลมหายใจออกทางจมูกนะคะ คือตอนแรกเนี่ยลืมบอกว่า ให้เราเคลียร์ล้างด้วยการหายใจออกทางปากก่อนนะคะ หายใจเข้าลึกๆยาวช้า แล้วก็หายใจออกทางปากก่อนนะคะอันนี้ ถ้าหายใจเพื่อคลีนล้างเนี่ย เราจะปล่อยลมหายใจออกทางปากนะคะ พอหลังจากนั้น ให้ทำลมหายใจปกตินะคะเป็นการเดินปราณ เวลาเดินปราณนะคะเราจะหายใจ ออกทางจมูก ให้เข้าสู่ความสงบนิ่งเราจะดันลมหายใจออกทางจมูกเพื่อให้เราพิจารณาความสงบของลมหายใจ เราจะเห็นความสงบความละเอียดของเขาไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าใครฝึกสังเกตบ่อยๆจะเห็นว่าลมหายใจเราจะเบาละเอียดโล่งสบายขึ้นนะคะ ให้เวลาตรงนี้สักครู่นะคะ เมื่อทุกท่านทำลมหายใจปกติแล้วนะคะ รู้สึกในมีความสมดุลในในร่างกายเราแล้วนะคะ ให้ทุกท่านนะคะทำความรู้สึกที่จักระสามนะคะ หายใจเข้าลึกยาวช้านะคะ พอหายใจออกนะคะให้กล่าวคำว่า Omm นะคะ เราจะทำที่จักระสามสี่ห้าหกเจ็ดนะคะ ไปทีละจักระเดี๋ยวจะนำนำให้นะคะ หายใจเข้า หายใจออก Omm เลื่อนมาที่จักระสี่นะคะ หายใจเข้า หายใจออก Omm เลื่อนมาที่จักระห้า หายใจเข้า หายใจออก Omm เลื่อนมาที่จักระห้า หายใจเข้า หายใจออก โอม เลื่อนมาที่ จักระหก หายใจเข้า หายใจออก โอม เลื่อนมาที่ จักระเจ็ด หายใจเข้า หายใจออก โอม ให้ทุกท่านนะคะ ทำความรู้สึกที่จักระสี่นะคะ ลงมาที่จักระสี่ เราจะทำความรู้สึกที่จักระสี่ ด้วยคำว่าโอมห้าครั้งนะคะ จักระสี่จุดเดียวนะคะหายใจเข้า ครั้งที่หนึ่ง โอม โอมครั้งที่สองที่จักระสี่หายใจเข้า โอม หายใจเข้า หายใจออกที่จักระสี่ โอม หายใจเข้า ครั้งที่สี่ โอม หายใจเข้าที่จักระสี่ ครั้งที่ห้า หายใจออก โอม ต่อไป เลื่อนจิตมาที่จักระเจ็ดนะคะ เราจะทำความรู้สึกที่จักระเจ็ด ห้าครั้งนะคะ ที่จักระหกค่ะ ขอโทษค่ะ หายใจเข้าครั้งที่หนึ่งที่จักระหก หายใจออก โอม หายใจเข้า ที่จักระหก โอมครั้งที่สอง โอม หายใจเข้า ครั้งที่สาม โอม หายใจเข้าครั้งที่สี่ โอม หายใจเข้าครั้งที่ห้า โอม ต่อไปนะคะ เลื่อนจิตมาที่จักระเจ็ดนะคะ เราจะทำความรู้สึกที่จักระเจ็ดด้วยพลังโอมห้าครั้ง เป็นชุดสุดท้ายนะคะ หายใจเข้า หายใจออกครั้งที่หนึ่ง โอม หายใจเข้า หายใจออกโอมครั้งที่สอง โอม หายใจเข้า หายใจออกโอมครั้งที่สาม โอม หายใจเข้า หายใจออกโอมครั้งที่สี่ โอม หายใจเข้า หายใจออกโอมครั้งที่ห้า โอม ให้ทุกท่าน อยู่นิ่งๆสักครู่นะคะ ทำจิตให้สงบ หากท่านใดจะส่งเสียงโอมอีก ด้วยตัวของท่านเองก็ได้นะคะ ในช่วงนี้นะคะ ให้ทุกท่านทำจิตใจให้โล่งเบาสบายนะคะ เราได้เปล่งเสียง Omm เพื่อเชื่อมต่อกับ Divine Energy นะคะ พลังศักดิ์สิทธิ์จากเบื้องบน ทุกจักระ สี่ ห้า หก เจ็ด นะคะ ต่อไปจะให้พวกเราตั้งจิตเป็นสมาธิเพื่อสร้างพลังนะคะ ก่อนที่เราจะส่งพลังไปช่วยเหลือโลกของเรานะคะ ให้ทุกท่านนึกถึงพีระมิด สิบสาม ชั้นนะคะ